สวัสดีครับพบกับเจน
จี
รีแอควันนี้
ยังไงครับครูเจ
วันนี้นะครับพี่จี้คือสาวน้อยคนนี้ห่างหายไปจากการออกอัลบั้มถึงสามปีแล้วก็
ค่ะ ว้า ว
ซิงเกิลก่อนล่าสุดก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วละชื่อว่า Blooming
บลูมิง
ซึ่งออกเมื่อปีที่แล้ว
อืม
และปีนี้ครับเธอกลับมาด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ชื่อว่า
เพลงอะไรคะ
Celebrity เหมือนคุณจีจี้เลยค่ะมีความเป็น Celebrity ไปดูกันค่ะ
Celebrity ว้าว ปีตี
세상에 망설임 또 부정하게 가버린 걸음짓거리 outsider
เจ้าหญิง
걸음거리 옷차림 이어폰 너머 플레이리스트 음악까지 다 mine 넌 다르지 넓 은 고개 위 환한 빛 조명이
อืมภาพผมสวยน่ารัก
내려보자니
มีความเป็นการ์ตูนเหมือนกันนะ
อืม
The one and only You're my celebrity
อืม
잊지 마 넌 흐린
อื
어둠 사이
ม
왼손으로 그린 별 하나 보이니 그 유일함이 얼마나 아름다운지 말야 You're my celebrity.
Celebrity ตามล่าตามล่า
You're my celebrity.
โอ้ย
져버린 표정 마치 저 눈을 떠놓은 듯이 심장 소린 too quiet.
อืม
네가 가진 반짝거림 상상력 아이덴티티까지 모조리 다야. 넌 다르지 아직
สวย
널 위해 쓰여진
การแต่งหน้าเนาะชัดเจนมาก
อือหือ
Korean style
네 웃음 지켜보길 The one and only. You're my celebrity. 잊지 마 넌 흐린 어둠 사이 왼손으로 그린 별 하나 보이니 그 유일함이 얼마나 아름다운지 말야. You're my celebrity. 발자국마다 이어진 별자리 그 서투른 걸음이 새겨놓은 이 그림 오롯이 너를 만나러 가는 길 그리로 가면 돼. 정성을 따라 잊지 마 이 오랜 겨울 사이 언제나 너 피울 꽃 하나 보이니 하루 뒤 봄이 얼마나 아름다울지 말야. You're my celebrity. Celebrity. You're my celebrity.
โอ้เป็นไง
น่ารัก
เหมือนชีวิตตัวเองไหม
ชอบมากเป็นแบบ
<laughs> จะบอกว่าเพลงนี้นะคือเหมือนแบบชีวิตคุณจีจี้เลยนะคะ
เรา ลุก โอ้อวยมากครูเจนหนักมาก
<laughs> เป็นไงชีวิตเซเลบริตี้เนี่ยมาเขาถ่ายทอดออกมาเหมือนชื่อเพลงเลยนะเอ
ดีดีดูแล้วเข้าใจง่ายกว่าเพราะว่าขนาดเราฟังภาษาเกาหลีไม่ออกอ่ะแต่เนื้อเรื่องเพลงของ
อ เออ อืม
เอ็ม วี ที่ถ่ายทอดออกมา
แค่มองด้วยภาพมองด้วยภาพก็เข้าใจแหละสื่อสารด้วยภาพเลยว่า
เข้าใจง่ายใช่ ใช่ ชอบ
โอเคชีวิตเซเลบริตี้เนาะเป็นยังไงมันก็ต้องโหมี
ถูก
มีมุมแบบต้องแอบซ่อนหนี
มีปาปารัสซี่อีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ไม่ไม่อยาก
ดีดีโอ้เคยไหมเคยไหม <laughs> มีแต่ตามหาปาปารัสซี่นะ
ถูก
โหเชื่อว่าเพลงนี้ถ่ายทอดออกมาสมกับชื่อเพลงจริงๆ
ใช่ดนตรีน่ารักนะมันเป็น beat ที่แบบกำลังโยกโยกน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ตื้อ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 จำเลยนะตื้อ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 
ดีดี เนี่ย น่ารักน่ารักดีชอบเลย
เซเลบริตี้ฝากกดไลค์นะครับ
กดแชร์
กด subscribe ที่ The Jen Studio ใน เจนจี้ React ด้วยนะครับ
จีรีแอ ค
ฝากด้วยนะครับ เจนจี้ React